ภาพเธอยังโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกการบอกว่าคงได้หนาวเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้ว โอ้ ละคิดถึงทุกครั้งน้ำตาคลอกี่คืนแล้ว วันที่รอ คอยอดทนถึงวันที่พบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าวันแล้วช่วยดูแลเธอ ที อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่ผิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมแล้วจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้วนะ โอ้ ละคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้ว วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าวันแล้วช่วยดูแลเธอ ที กี่วันแล้ว คิดถึงทุกครั้งน้ำตาคลอกี่คืนแล้ว วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันกี่วันแล้ว กี่คืนแล้ว วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้า วัน ช่วยดูแลเธอที
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับที่ เด็กน้องๆนะครับ จากธีรดามิวสิกนะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่บรรยากาศของงานล่องสะเปาเจ้าละกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จัดที่นี่นะครับ สวนสาธารณะนะครับข่วงนครเนาะก็จะข่วงนครเป็นเกาะเนาะแม่นแล้วนะครับ หรือห้าแยกหอนาฬิกาจังหวัดลำปางของเรานะครับ ก็เป็นประจำในทุกๆปีนะครับ ทางเทศบาลนครลำปางเขาก็จะจัดงานลอยกระทงนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทศกาลประจำปีในทุกๆปีอยู่ละ แล้วก็เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คืองานลองสะเปาเจ้าละกร ซึ่งเขาจะได้เห็นนะครับขบวนสะเปาก็จะขบวนครับเป็นเป็นห้องว่าแพเนาะเออเป็นแพสะเปาตีมี